มาอยู่เอ็ด
ไปดอกไปดอก
มาอยู่กลางแมป
ใกล้อยู่กลางครับทุกคนหันหัวกลับไปทุกคนหันหัวกลับไป ไปกลางไปกลางไปกลาง
ไม่ต้องตีบอลแล้วไม่ต้องตีบอลแล้วออกมา
ไม่ต้องตีบอลแล้วครับไปกลางเลยไปกลางเลยอยู่ใกล้ๆเลยนั่นน่ะ
หยุดฮิวก่อนหยุดฮิวก่อนหยุดฮิวก่อน
ฆ่าคนถือป้ายนะมันจะเป็นหัวส้มๆอ่ะ
บอกที่นะใครรู้เห็นชื่อบอกด้วย
ได้กำลังวิ่งไป
สรุปยัง
โอเคเจอแล้วdisconnect ครับผมเป็นคุยครับเป็นฮิว
โอเค
เป็นฮิวเป็นฮิว
โอเคโอเคจะได้เห็นล็อกชื่อแล้วล็อกชื่อแล้ว
ใครโดดใส่โดดสวยโดดสวยมันจะตายแล้ว
ขี่ม้าชนอยู่ขี่ม้าชนมันจะขึ้นเขาไม่ให้ขึ้นไม่ให้ขึ้น
โอเค มาแล้วมาแล้วขับอยู่แต่โอ้โหเริ่มเหลือ50แล้ว
ล็อกหัวอยู่ล็อกหัวอยู่
จับอยู่จับอยู่จะตายตายรับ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 
วับไปวับไปวับไปวับ
ไปวับไปวับ
รับ
โอเอซิสล่างพี่
โอเอซิสโอเอซิสโอเอซิสหยุดสู้หยุดสู้หยุดสู้วิ่ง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 มันเพิ่งเรียกรวมไป
ไปไปบ้านวิ่งไปบ้านเลยรีบเลยรีบข้ามเลยข้ามง่าย
ไป ตอนนี้ใครเป็นคนเก็บ buff กิวเราอ่ะพี่อู๋กับพี่เบลนะ
มันจะเข้าช่องข่าวนะรีบไป
โอเคโอเคโอเคไปละ
ลิงตัดบัฟด้วยนะ
เจอแล้วเจอแล้วพี่พี่เอาเลย
พี่ฟิกจะตายแล้วพี่ผมมาเติมแล้ว
เล่นตัวไม้อยู่
ตาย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 
ไปได้อะ
แล้วใครได้ป้ายอ่ะ
เอกปะไปโมง
เราได้
พิศนา
โอเคสวยไป
ปริศนาสวยแจ๋วเลยหีคลองยาวหีคลองยาวเลย
เออ
แจ๋วแจ๋วฮิวก่อนไหมฮิวก่อนไหม
ไปหมู่บ้านไหมล่ะหมู่บ้าน
โดน damage โอเคไปไป
เริ่มแล้วมันเก็บไฟนะผมข้ามไอ้ที่เจนเตีย
ฮิวครับเบอร์5 เลยนะ บทเพลงแสงตีหนึ่ง
ฆ่าคนฆ่าคนไปเลย
หยุดฮิวหยุดฮิวหยุดฮิวเบอร์ห้าหยุดฮิวเบอร์ห้าก่อนเบอร์ห้าวิ่งก่อน
หยุดฮิวเบอร์ ให้เบอร์5วิ่งก่อนครับ
ไม่ต้องฮิวต้องฮิวไอ้เหี้ย
ต้องฮิวต้องฮิวละ
ฮิว
อาลีมาแล้ว
เอามาแล้วมาแล้วเอาเลย
บวกเลยบวกได้บวกได้บวกสวนได้เลย
ตีหนึ่งนะครับอยู่ตีหนึ่งนะบทเพลงแสงอะตีหนึ่งนะคนแรกเลย
ล็อกหัวตีหนึ่งล็อกหัวบนเพลงแสง
คลองยาวคลองยาวเลยเนี่ยคลองยาวได้เลยไม่มีใครฆ่าละฆ่า
ยาวเลยยาวเลยแทงขอแทงหนึ่งคนอะประกบบทเพลงแสงเลยลุงโจพี่โจใช่ไหมประกบไปเลยนะ
ยังไม่ได้เปลี่ยนยังไม่ได้เปลี่ยนเซตเลยประกบให้หน่อยผมยังไม่เปลี่ยนเซตเลยรอตายก่อน
ขอแทงประกบเบอร์5หน่อยนะเปิดตัวทองให้เบอร์5หน่อยเปิดตัวทองให้เบอร์5หน่อยพากันเปิดตัวทองหน่อยให้เบอร์5วิ่งหน่อย
ไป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 ยืนได้อยู่แล้วสบาย ไม่น่าจะมีตึงๆหรอก
damage ใครที่เพิ่งเกิดมาไปใกล้ๆเบอร์5แล้วสกัดคนไว้รอบๆนะไม่ต้องไปสู้วงในนะ สกัดคนรอบๆไว้ก่อน
ตรงติดได้เลย ตรงติดได้เลยนะเคลียร์คนไปเลย
support ล็อกหัวฮิวเบอร์5ไปนะ
ขึ้นมาดิ
โอเคกูตายละได้เปลี่ยนเซต
ทุกคนครับคนที่เกิดแล้วโดดข้ามกำแพงมาได้เลยนะโดดไปเติมตรงเบอร์5เลยนะ
ไอ้กี้วิ่งยาวเลยวิ่งยาวเลยกี้วิ่งยาว
เบอร์5 วิ่งยาววิ่งยาวเลยพี่วิ่งยาวเลย เดี๋ยวขัดไปให้เดี๋ยวขัดไปให้ ทุกคนครับมาหน่อยมาหน่อยไม่มีใครอยู่ตรงพี่บ่นเลย
มาแล้วถึงแล้ว
มีใครไปเก็บ buff ไหม
เปลี่ยนพี่เบลกับพี่อู๋พี่คนเก็บ buff คิวเราอะ
โอเคโอเค
พี่ฟิกเรามีกันอยู่สองคนว่ะพี่
เนี่ยอยู่อย่างนี้แหละพี่อยู่อย่างนี้
โอเคโอเคทุกคนมาช่วยหน่อยครับทุกคน มาช่วยบทเพลงหน่อย
ไหวไหวชิวไหวชิว
มาแล้ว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 
อยู่ซิ
ทองเลยทอง
จินบู
นยี่ว่ะ
อยู่เซนยี่ว่ะอยู่เซนยี่ถึกเกินนี่ไงปาดคอเลยแล้วกัน
อยู่ซินยี่ว่ะ อติด้วยว่ะ
ไปแม่งฆ่าไปตัวบางบางกระดาษเลยไปฆ่าไป
โอ้โห ผมลั่นตีไปเลยนะ
ขัด ข้างล่างไว้อย่าให้ขับขึ้นมานะ
ทองยาวเลยทองยาว
อัดไว้อัดไว้อัดไว้ support ครับ support ขึ้นไปจูบเบอร์5เลย
กระบี่แล้วจินบูอย่างเงี้ย
damage อย่าเข้าไปอยู่ใกล้พี่บทนะไม่งั้นโดน
นะ
support ขึ้นมาข้างบนเลย
damage เบอร์ตายนะ
ใช่ใช่ใช่
support ขึ้นมาข้างบนเลยเขาจุดไฟเปล่า
เฮ้ยไฟ ใครเนี่ย
ไฟเราปะเนี่ยไฟเราเหรอ
ไฟเราปะเนี่ย
ไปผมช้อนไปพี่
โอเคโอเคโอเคพี่เบล
โอเค
โอเค
ไฟพี่เบลไฟพี่เบล
สวยพี่สวย
ตกใจหมด
บอกกันหน่อยบอกกันหน่อย
บอกกัน
เรียนบอกกันหน่อยเออ
ให้สัญญาณหน่อยให้สัญญาณ
เออ
คุณโดนหนี
เห็นไฟแล้วหลอนเลยกู ไม่เห็นไฟแต่เลือดไม่ลดไงบอกอ๋อน่าจะไฟเราเนี่ย
ได้โล่งแล้วโล่งแล้วเออรอเลยรอเลย
ลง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 ฝั่งขวาหน่อยฝั่งขวาหน่อย
ไฟเย็นไฟเย็น
เฮ้ยถ้า เราป้องกันได้ดีอย่างเงี้ย
ไฟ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 อันนี้ไฟของจริงไฟของจริง
ไปไปโบหน่อย
ไฟเขาไฟเขาไฟเขาปะ
ไฟของจริงเอ้ย warp เลยว่ะเรียกรวมโอเคสวยพี่
โอเควับวับวับแล้ววับแล้วโอเอซิส
โอ้ยแล้วนี่ไฟอะไรเนี่ย
ไปเขา
ไฟเย็น ขึ้นขวาบนเลยขวาบนขวาบนเลย
โอเอซิส
ไปเลยพี่ไปเลยนั่งร้านใช่ไหมจะไปนั่ง
พี่
ไม่ต้องฮิวนะไม่ต้องฮิวไม่ต้องฮิวนะ
ร้านใช่ไหมหยุดฮิว หยุดฮิวหยุดฮิวทุกคนหยุดฮิวครับ
นะได้หยุดฮิวนะหยุดฮิว
ไอ้ค่ายนี่หน่อยค่ายนี่หน่อยจินบูอะจินบูมันตีพี่บดอยู่ คาชิระเนี่ยโอเคสวยหยุดฮิวครับหยุดฮิวหยุดฮิว
โอเค
ไปนั่งร้านนั่งร้านอ่ะแป๊บ safe zone สุดแล้ว
โอเค
ถ้าใครเห็นคาชิระ mark หัวคาชิระเป็นเลข8เราจะได้แบบโฟกัสตัวนี้
โอเค
ขี่ม้าขี่ม้า
ไม่ให้เขาหยุด
ได้ได้
หยุดฮิว
ขี่ม้าครับขี่ม้าหยุด
ได้ได้
ขี่ม้าขี่ม้าขี่ม้าหยุดฮิว
ฮิวก่อนนะ
พี่ขอลองหน่อยพี่เดี๋ยวผมมาให้
หยุดฮิวนะครับหยุดฮิวนะ
ขี่ม้าขี่ม้าเร็วซ้ายซ้ายซ้ายไปซ้ายซ้ายมึง
อ๋อ โอเคได้แล้ว
ขวาไม่เหรอ
ไม่เข้าไปซิเหรอ
ไม่เข้าพี่ไม่เข้าไม่เข้านั่งร้านนั่งร้านพี่นั่งร้านดีกว่า
นั่งร้านนั่งร้าน นั่งร้าน นั่งร้านอยู่อ่ะปลอดภัย
คนอื่นไม่ต้องตามไปสุดนะ
โอเค
ไปไปไปวิ่ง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 แล้ว
ไปเลย
ใช่แล้วกอดตามอารักขาเลข5ไว้ตลอด
โอเค แทงด้วยแทงด้วยแทงด้วย1
ไปเลย
ถึง 4แทงไปเลยก็ได้1 ถึง 4แทงอะตามรักขาไปเลยต้องการตัวทอง ส่วน damage ขัดแข้งขัดขาไว้ อย่ามันได้วิ่งอย่ามันวิ่ง ฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายมีคนวิ่งฟรีเยอะเองนะจ๊ะมิยุกิเอามันออกหน่อยฝั่งซ้ายสองคนอะ โอเคสวยสวยสวยวิ่งต่อได้เลยวิ่งต่อได้เลย
ขึ้นนั่งร้านเออแล้ว
ที่สองมีคนหลุด
ที่นั่งร้านเนี่ยแม่งฆ่ายากสุดแล้ว
โอเครีบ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 เข้าไปนะ
โอเค
เพราะว่าเดี๋ยวมันเกิด spawn ตรงนี้เรื่อย
โดดขึ้นไปเลยโดดขึ้นไปเลยที่เดี๋ยวฆ่าเลย
ลุงเบลลุงเบลเดี๋ยวบัฟจะเกิดแล้วลุงเบลเรียกผมหน่อยนะ
กดบัฟบอกกันด้วยเด้อบัฟ
ตัวบั๊กกระโดดไม่ได้สภาพ
แล้วคนนี้ลง
ไม่พับไม่พับมันกระโดดไม่ได้อยู่แล้ว
โดดได้
มันกระโดดได้
ถ้าคนอยู่ตรง
ทีเดียวพี่
ทีละขั้น
มันกระโดดมันกระโดดยาก ค่อยๆกระโดด
อ๋อพี่ครับมาขวาขวาหน่อยพี่มาอันขวามาอันขวา
ๆพี่
มาเพิ่ม
อันขวานี่อันนี้
ประตูมันมาเรื่อยๆนะกิวเอ็ดมาแล้วมันโถมมาแล้ว
อันนี้พี่ อันนี้โดดแล้วก็โดดขึ้นอันนี้เออแล้วก็ขึ้นหินข้างหน้าเออ
เอ็ดเข้าประตูมาแล้วนะพี่เยอะเลย
โดดอีก อีกทีนึงตรงนี้ตรงนี้
ใครได้ขวางหน้าประตูหน่อย
ตรงซูชิงตรงซูชิง
ไป
ตรงซูชิงก่อนพี่
support ขึ้นไป
แล้วก็โดดขึ้น
ไม่ได้ไม่ได้
ตาม เลข5นะ support
ตรงซูชิงแล้วก็
ใครตาย
ไม่ได้
โดดหนึ่งที
เล่นหน้าประตูเกิดมาเรื่อยๆเลยครับมันเกิดได้เรื่อย
โอ้ไม่ได้เหรอต้องขึ้นไปอีกงั้นต้องขึ้นขวาไปอีก
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาให้ได้พี่
มีคนโดดขึ้นมามีคนโดดขึ้นมาหนังโกงเอามันออก
โดดขึ้นหินแล้วก็โดดขึ้นนั่งร้านอ่ะ
โอเค
ได้แล้วได้แล้วโอเค
ขึ้นไม่ได้
นี่โดดขึ้นได้แล้วโอเคสวย
เออ
ขัด
โอเค พวกเรากระจายกันหน่อยพวกเรากระจายกันหน่อย
กระจายกันหน่อย
กระจายกันหน่อยเอาสองตี้อ่ะยืนประกบพี่บทไว้เลยกันโดนสายฟ้าส่วนนอกนั้นกระจายบนหินเยอะๆครับ
เปิดชอนเสาอะ
เสาใกล้เกิดใช่ไหมพี่
ใช่40 กว่าวิ
โอเค
ลงไปข้างล่างก็ได้นะที่เหลือลงอยู่ข้างล่างก็ได้นะ
ปืนใหญ่มาปืนใหญ่มาปืนใหญ่มาขอ damage หนักๆมาช่วยเคลียร์หน่อย damage หนักๆช่วยเคลียร์ปืนใหญ่หน่อย
support กับแทงยืนอยู่ข้างบนกับเลข5ที่เหลือลงไปปวดให้เขา
damage หลักๆครับพี่เบลไม่ได้ไปแล้ว damage หลักๆขอมาช่วยกันเคลียร์ปืนใหญ่หน่อยโอ้โห
ลงล่างเลยลงล่างเลย
ตายเลยสัตว์ ไปเสากัน
ลงล่างอยู่ล่างแล้ว
ผมเล่นอยู่หน้าประตูเนี่ยฆ่าเรื่อยๆฆ่าเรื่อยๆคนมันเกิดมาเรื่อย
เดี๋ยว
ยิงปืนใหญ่อยู่เนี่ยปืนใหญ่อยู่ปืนใหญ่ตายแล้ว
ตายปืนใหญ่ตายแล้ว
สวยสวยสวย เดี๋ยวไปเอา
อยู่ล่างนะตอนนี้อยู่ล่างอยู่
โอเคตอนนี้เรื่องรักกับเอตีกันอยู่หน้าบ้านเราเลย
ๆใช่ใช่เราก็ป่วนกับเขาอยู่ตรงเนี้ย
เราก็ยึดข้างบนข้างบนไว้โอเค
ลงมาระวังข้างล่างหน่อยเดี๋ยวลงหาขอสักสองสามตีอะแววอยู่ล่างเนี่ย
เสาเปิดแล้วนะ
อยู่ล่างนะตอนนี้อยู่ล่างอยู่
ลูกเบลเอาเสาอะไร ลมใช่ไหม เดี๋ยวผมไปเอาน้ำแข็ง
อยู่สามตัว
นี่มันมีคนกระโดดขึ้นมาได้ด้วยนะ
ลุมเลยลุมเลย
นะนี่อยู่ข้างบนน่ะลุมตีมันนะ
ผมดีดลงไปอยู่
แต่ว่า
ลุมได้ลุมได้ลุมได้
อ๋อตัวพี่น็อตอะเปิดตัวทองไปเรื่อยๆนะเพราะว่ามันจะโดนสายฟ้าผ่าไม่ตายพี่
ยาว
damage ตัว
เอาง่าย skill หนึ่งเล่นไปเรื่อยๆนั่นแหละพี่มันล็อกไม่ได้
อยู่ล่างอยู่ล่าง
รัวๆเลย
แชมป์ที่หยดมาอยู่กับเลข5ก็ได้ครับเพราะว่าแชมป์เป็นตัว damage คอยสับสาดคนขึ้นมา
เห็นเลขหนึ่งป่ะเลขหนึ่งอะผมเล่นอยู่ตรงเลขหนึ่งอะมันตรงนี้แหละภาพมัน
1 นาทีสตรีเกิด40 วิ
เอ็ดฟ้าไปถึงจะถึงหน้าประตูแล้วนะ
สายฟ้าเราหรือมัน
ของเอ็ดเอาไป
โอเคโอเคเดี๋ยวผมไปขัดไว้เห็นละเห็นละเห็นละอยู่ตรงแดงๆเดี๋ยวดูชื่อไว้
มันขึ้นมาทางอีกด้านหนึ่งนะเห็นปะกำลังโดดมากันเนี่ย
เห็นแล้วเห็นแล้วนะ
อ๋อแทงครับแทงจุบๆตัวบทเพลงไว้นะสายฟ้าเอ็ดกำลังไปละ ไปขัดไม่ทันว่ะ
ไปใครเด็กไปเรา ไปเราเหรอไปเขา
ไม่ใช่
กดบอกกดวับตายแล้ว
น่าที่หายแล้วได้ไงวะ
โดนไฟโดนไฟ
อ๋อขึ้นไปได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร บ้านอยู่โอเอซิสบ้านอยู่โอเอซิสโอเอซิสโอเอซิส
เหลืออีกตั้ง10 นาที
ได้
ไปเลยไปไม่ต้องตีคนนะไปเอาป้าย
ผมหาสตรีแป๊บหนึ่งนะ
ขึ้นมาได้ไงไฟไม่เห็นหัวเลยนะ
เฮ้ยเจอสตรีแล้ว
ใครถือไฟนะ
ไม่ต้องตีเลยรักไป
ไปล่างกันนะเห็นไหมตรงป้ายอ่ะป้ายสีฟ้า
ไป
ล่างสุดเลย
พักสิงเลยอะ
ตรงบอสซีอ่ะ วิ่งตามเลย
โอเคผมจะถึงแล้วเช็คก่อนใครได้
ช้อนถึง เจอละ ที่รักของแก หอกผ่าละ ได้แล้ว
วับแล้วโอเค
ได้แล้ว
สวย ช้อนได้ช้อนได้ช้อนได้
ช้อนไวจังวะ แล้วช้อนบางกันเลย
เอานี้ไปเลยช้อน
โอ
โอซิสไปเลย
โอซิส
โอซิสข้างใน
โอซิสเลยโอซิสเลยไป
ตรงบันไดอ่ะ
โอเคพี่ ผ่าเดียวแม่นๆ
ไหนมึงก็วาร์ปมาหามาให้มึงอยู่ตรงนี้ละ
ช้อนเปลี่ยนเซตช้อนเปลี่ยนคัมภีร์ถึกๆเลย
ได้พี่ได้
นิพพานนะเอานิพพานนะ
ไปมาข้างนะ
ดักระหว่างทางหน่อยดักระหว่างทางหน่อย
ข้างเดียวข้างเลยข้างเดียวข้างเดียว
ชอนอยู่ที่ไหนวะ ชอนอยู่ที่6นะทุกคน
ที่เหลือข้างเลย คันที่ support ออกเลย
ชอนไปอยู่ใต้บันได
ใต้บันไดแล้วครับพี่ลี่มีคนลงมาแล้วด้วย
ไฟเนี่ยไฟใคร
ไฟกิ้งออกไม่ทันโอ้กูตายรวดเร็ว
ไฟใครวะ
ไวจังวะไม่มีใครถือไฟเลย
มันมาจากไหนอ่ะไม่มีใครเห็น
ทำไมมันมีไฟเยอะจังเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่มันอยู่ใกล้แล้วมันอยู่ใกล้แล้วอยู่ข้างล่าง
ไป ซัดก่อนซัดก่อน
วันนี้เราได้เปรียบในเรื่องกำลัง
ไปอยู่หน้าเราไปหน้าเราไป
เข้าบ้าน
ซัดเลยซัดเลยผมเชื่อว่ายังไม่มีรวมนะ
มันห้าวิ่งห้าสตรีไปที3คนอ่ะ
<laughs>
เอ้ย
ใครถือป้าย
เป็น
ลมปะ
ล่ม
ล่ม
คืออะไรไฟเลนเหรอ
ไฟเลนไฟเลน
โอเค
มันขึ้นมาข้างบนเหมือนที่เรา มันอยู่ที่เดียวกับเรา มันอยู่ที่เดียวกับเราเลย
ใช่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 กำลังบินไปอยู่เจอแล้วเจอแล้วเปิดเลยแล้วกัน
อันติตึงๆพี่ตีเราต้องไม่ตายพี่
เออ
โอ้ยเราต้องตายกับว่อเชื่อ
โอ้ จับมือ
ไปลงมาไปลงมา
เอาเร็วเร็วเมื่อกี้วูบอยู่วูบเยอะอยู่
อีก1 นาทีครึ่งเสาเกิด หุ้ยเราสู้ไหวอยู่แล้วอะ open field อย่างเงี้ยส่งตัวพี่น็อตขึ้นไปให้ได้อะแค่นั้นเอง
มันจะตายแล้วมันจะตายแล้วไฟจะตายแล้ว
ไม่ติเลยไม่ติเลย ตายจบ
โอเคมันวับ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 พี่
มันวับ
โอเอซิส
ไปทุกคนหันหัวกลับครับใครจะตายปล่อยตายเลยไม่ต้องหิวไม่ต้องหิว
ใช่ใช่ตายตายปล่อยตายเลย
ตายเลยสุ่มวับเลยปล่อยตายเลยปล่อยตายเลย
ตีกูดิตีกูดิขอให้ตายดิ
หยุดฮิวไปเลยหยุดฮิวไปเลย
ตีกูดิ
แล้วใครมันชอบไล่องคชาตนี่ใครวะใหญ่กูรู้นะ
เจอแล้วคาชิระไอสัตว์กูเล่นตั้งนาน เบอร์8นะนี่มาร์คละ
ไอจินบูแรงๆอะนะ
ใช่คาชิระมาร์คละไอ้เหี้ยมึงปากกู2 ทีได้
แย่งกันไปแย่งมาสุดท้ายเลิกรักได้ไหมซะ <laughs> กูหายนะ
คดีพลิก
ก็ขึ้นนั่งร้าน
เฮ้ยพี่ขึ้นเขาว่ะเฮีย
โอเค โอเคช้อนถึงแล้วมา ไม่มีบัฟ
ก็สั่น
อีก9
บับอีก9 วิ9 วิจะมาแล้วเนี่ยมันมีไอ้นี่จองสายฟ้าอยู่ชื่อคอนเน็กเนี่ยไอ้คอนเน็กมันจะจองละ
โอเคผมไปดูไฟครับ ไม่น่าทันแล้วไม่เป็นไร เรา damage อัดไว้เราไหวอยู่
เฮ้ยไม่ได้สายฟ้าไอ้เหี้ยแต่กูจะตาย
เอาได้แล้วเราได้แล้วเราได้ไปแล้ว
สวย
รวมเลยครับรวมเลย
ตัวละคร
โอ้ไม่ผิดหวังจริง
ๆเฮ้ยมันเอาสายฟ้าผ่าเรา
ทุกคนรวมไว้เอา
พี่
วาร์ปเลย
พี่วับไปหาตี พี่วับไปตรงนู้นแล้ว
ไปไหนอะ
พี่ลงล่าง
ตาม
เพิ่งเกิดมาเลย
ตามป้ายไปตามป้ายไป
ป้ายตุยไปแล้วป้ายเปลี่ยนแล้ว
ตายแล้ว
ใช่ตายแล้วเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยตรงที่ไปปุ๊บเนี่ยคือ
มันว้า
มันเกิด
ไม่เมื่อกี้ก็ตายอยู่ดีโดนฟ้าผ่าไปอยู่ต่อ
โอเค
ป้ายมันว้าแล้วแต่ว้าที่เดิมพี่มันว้าแล้ว
มาแล้ว
เป็นพัดนะ reconnect เหมือนเดิม
reconnect
reconnect เจ้าเดิม reconnect เจ้าเดิม
ไปกดที่คาดรัวๆเลย
เจอแล้วเจอตัวมันแล้วเจอหัวแล้ว
reconnect ตายแล้วครึ่งหลอดแล้วพวกเราครึ่งหลอดแล้วนิดเดียว
กดที่คาดตาย
โอเค
สวยพี่สวย
วับ
กดวาร์ปแล้วก็รวมพลกดวาร์ปแล้วก็รวมพล
โอเคสวย
พี่นิวได้
พี่นิวใช่ไหมเนี่ยเอา
แล้วที่เดิมแล้วลงล่างเลยลงล่างเลยพี่
ที่8คนเราปวดที่8
พี่นิวลงล่างพี่อย่าไปทางนั้น
ไม่ไปทางนั้นพี่พี่ไม่ไปทางนั้นพี่ทางนี้ทางเดิมพี่ไม่เอาทางนี้ไม่เอาทางนี้
พี่ลงล่างด่านซิงอุยด่านซิงอุย
ด่านซิงอุยด่านซิงอุยเปลี่ยนจุดพี่เปลี่ยนจุด
ไอสัตว์นี่มันมีไฟไอ้นี่มีไฟ ไอเบอร์8มีไฟ
อ๋อไอคาชิระไอสัตว์
ค่าเบอร์8ค่าเบอร์8
เล็งคาชิระไว้ขัดไว้ขัดไว้
ไม่ต้องกลัวไฟมัน
ขัดคาชิระไว้ขัดคาชิระไว้
มันบั๊กปะเนี่ยคาชิระเนี่ย
โอ้โหตีเข้าต่อ2009บ้าบอปะเนี่ย
มีใครวะ
มันถึกจังวะ มึงได้บัฟตัวแดงมาปะเนี่ย
ฆ่ามันเบอร์8ฆ่ามัน
ลุมอยู่
โอเคพี่ขับแล้วขับแล้วที่เหลือก็เดินเข้าไปเลยเดินเข้าไปเลยเดินเข้าด่านที่กูไปเลย
เขาลงกันเป็น10เคี้ยนเลือดไม่ลดเลย
ไอ้ที่มันจีจีชาร์จ2มาเลยพี่
ไว้ไม่อย่าให้เล่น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 
ตามพี่นิวไปเอ้ยเขาจะตายแล้ว
โอเคขึ้นลอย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 อีก
ป้าจะตายป้าจะตายอยู่หน่อย โอเคโอเคสู้ครับพี่ อีก4 นาทีทุกคนมันจะว้าไม่ได้แล้วนะ
ขัดคาชิระไว้ขัด
เดี๋ยวจะตายแล้วยกจะตายแล้วโอ้โหไอ้เกียร์เลือดขึ้นมา
หลังจากนี้ไม่มี buff แล้วถูกต้องไหม buff หมดแล้ว
โอ้โหเฮียโดนที่อะไรวะ
กำลังไปเติมกำลังไปเติม ไฟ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 ระวังนะ
ออกจากไฟให้ได้ออกจากไฟให้ได้
มุดเอาพี่
ยืนอยู่ที่8เป็นพัดอยู่ที่8นะ
โอ้โหเฮ้ยทำไมคนนี้จู้เก่งจังวะเพื่อนเราอะ
เล่นพัดด้วยจุ๊บไว้
โอ้โหไฟอีกแล้วมึงเยอะจังอะ
เออมีไฟเยอะจัง
กูโดนไฟสับเอ้ยเราเกิดข้างๆมีกลิ่นด้วยไอ้เหี้ย ไฟอีกแล้ว
กัน3 นาทีนี่แหละของเรา
นิโคติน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 
ใครเดินผ่านปืนใหญ่ช่วยตีหน่อยนะสักคนสองคนก็ได้นะ
นิโคตินหนึ่งป้ายนะนิโคตินหนึ่งป้ายนะ
โอ้โห ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเขาจะเอาเขาจะเอาปืนใหญ่นะพี่
ปืนใหญ่มาปืนใหญ่มามาปืนใหญ่มา
คาชิระมันตีอยู่เบอร์8
ไปนั่งร้านเขากำลังไปนั่งร้าน
โอ้โหหายเลยเฮีย
มีคนตีถึง
มันมีคนโอเคผมแทงให้ผมเจอปืนใหญ่แล้วไอ้คาชิระ
ได้ปืนใหญ่เบอร์8ได้ปืนใหญ่
ผมแทงคอแทงแล้วแทงแล้วแทงตายไม่ตายด้วยเหลือนิดนึง
แทงไม่ตายจ้านิโคติน
โอเคตาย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 แล้วตายแล้วตายแล้วคาชิระตายแล้วเมื่อกี้ได้ปืนใหญ่แตก
นิโคตินยังไม่ถึงนั่งร้านนะครับทุกคนมาทันนะมาทันนะ
ไป
ขัดกันอยู่ขัดกันอยู่ โอ้โหเชี่ยไม่เปิดตัวทองโดดเข้าไปข้างในเลย กูเปลี่ยนทิศละกูโยก
คนอื่นอ้อมมาทางขวานะขึ้นเขาได้เลย
ครับใช่
ถ้าเข้าทางประตูถ้าเข้าทางประตู
จะติดถึงป้ายไม่ต้องตีคนนะ
ไม่เข้าประตูไม่เข้าประตูทุกคน
มาแล้วมาแล้วพี่มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวขี่ม้าชนก่อนเลยเปิดให้ก่อน
ตามอยู่ตามอยู่เดี๋ยว
มาแล้วโอเคชนแล้วชนแล้วขัดแล้วขัดแล้ว
พี่ตีชนซ้ำแล้วพี่อ๋อยัง
ยันอยู่ยันอยู่ยันโอ้โห
3 นาทีครึ่งเร็ว
มาด่วนครับมาด่วนเลยทุกคนไม่เข้าหน้าประตูนะเข้าฝั่งนั้นเลย
อ้อมขวานะอ้อมขวานะอ้อมขวานะ
คนอยู่บ้านเป็นหมัดใช่ไหม
หมัดใช่ใช่นิโคตินครับพี่ขึ้นข้างบนไปแล้วด้วยครับ มา
เห็นอยู่เห็นอยู่ตามทันอยู่ ไม่รอดแน่ไอ้สัตว์
เนี่ยมันยังขึ้นไม่เยอะมันเพิ่งนั่งร้านแรกพี่นั่งร้านแรกได้อยู่ได้อยู่
ตาม
โอเค
ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย
ยังติดอยู่มันยังติดเหยียบหัวเลยเหยียบหัวเลย
ผลักเผิบได้นะ
ใส่ให้หมด
มีไหม
ถึงแล้วถึงแล้ว
ตีอันตีอันตีอันตีแล้วอันตีอันตีอันตี
โอ้โหพี่มีไฟกันไหมตัวประเภท
มีแล้วมันจะตายตายตายแล้วตายแล้ว
เร็วเร็วเร็วเบิร์ด
โอ้ยผักสวยผักสวยโอ้ยต้องผักซ้
ำแล้วมันจะตายแล้วจะตายแล้ว
นี่นี่
เร็วตายแล้วตายแล้ว ตาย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 
ไม่ตายไม่ตายไม่ตายมันยื้ออยู่เอาเร็วตาย
ตายตายตาย
วะ
มาร์คชนะแล้ว
ไม่นั่งเลยไม่นั่งเลยไม่นั่งเลยพี่
เออแอลลี่แอลลี่
ขวาล่างขวาล่างขวาล่าง
วิ่งเลยวิ่งเลย
ไปขึ้นบนไปขึ้นบน
วิ่งเดียว
ขี่มาวิ่งขี่มาวิ่งอยู่เพิ่งอยู่ขี่มาวิ่งเลย
พี่อลี่วิ่งเลยพี่
อย่ายิวอย่ายิวอย่ายิว
อย่ายืนอยู่กับที่อย่ายืนอยู่ที่วิ่งเลยวิ่งเลย
เดี๋ยว
ยืนอยู่ที่เรา
อันนี้เราไปทางไหนกันอะเราจะไปข้างใต้
เรา เราก็วิ่ง
เข้าไปในนี้เลยไหมเนี่ยพี่เข้าไปนี้เลยเข้าไปนี้เลยเล่นนี้แล้วในโอซิ
อะไรกันเลย
ใช่ใช่ใช่
เล่นในโอซิก็ดี
โอ้ยซิเลยมันไม่ไฟมันไม่ไฟแล้ว
หลบใต้บันไดหลบใต้บันไดมันไม่มีไฟไม่มีอะไรแล้ว
มันไม่มีไฟแล้ว
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วค้ำ
บอกเลยเราเลยเราคุณบอกเลย
ที
แอลลี่อยู่ที่
ดักทางเดินไว้ดักทางเดินไว้ดักทางเดินไว้ damage อะไรขัดดักทางเดินไว้แทงมาอยู่กับซับแทง
ออกมาเลยออกมาเลยออกมาเรารับทุกคนเลยออกมาเลย
ออกรอรับเลยพี่ตีอย่าให้เขาเข้ามา
ไปอยู่บนหินบนหลังคากันด้วยนะ
กด auto อะไรไว้ auto อะไรไว้
อยู่บนหลังคากันไปบ้างด้วยโอเค
กด auto อะไรไว้
มันมาแล้วมันมาแล้ว
13 วิ13 วิ
สบายไหวชิว easy พวกเนี้ย
กด auto เลย
ใจ skill ขัดเรื่อยๆเลยใจ skill ขัดเรื่อยๆเลย มันมาเรื่อยๆเราแค่เรามองไม่เห็น
เหลมนิ่งเหลมนิ่ง
30 วิ30 วิ30 วิ
โอเค
ชิวไหวชิว
เอ้ยฝั่งซ้ายหลุดมา
เออยูแอลลี่ไป
ตีไปตีไปตีไป
พี่อลี่พี่มีกดฮิวนะพี่สู้เขา
ตีเรื่อยตีเรื่อย
ข้างล่างด้วยล่ะ
ตีเรื่อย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 
ตีไปเรื่อยตีไปเรื่อย auto ตีไปเลยใครมาก็สกิดสกิดเลย
สกิดสกิดไว้มันจะได้ตก
8 วิ8 วิ8 วิ
7 5
มงลงแล้วมงลงแล้ว
หมักป้องหมักป้อง
โอเค มันต้องอย่างนี้ วันนี้บอกแล้ววันนี้จุดหมายจะเป็นของเรา
yes ใช่เลย
ขอบคุณทุกคนมากครับวันนี้กินเช้าเลยนะ
ครับโอ้โห
แต่คือก็ถือว่าคุ้ม
หมา7 วัน คีมุจีจ้า เย้ ขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับผมไปขอบคุณครับ
ไม่มีแล้วใช่ไหม
ไม่มีแล้ว
สนามรองขอบคุณกันแล้วเนี่ย โอเคขอบคุณทุกคนมากครับ
ก็จบ
พี่ไมค์ผมออนเนอะ